ผมรอดแล้วครับนึกว่ามาอินเดียจะเจอแต่อาหารที่ไม่เคยกินแล้วก็กินไม่ได้ บอกได้เลยว่ารสชาติและราคาอาหารร้านนี้มันสุดยอดมากๆจริง ๆ แล้ววันนี้นะครับผมก็เดินมาใกล้ๆกับที่พักครับก็มาเจอกับร้านนี้ครับอยู่ใกล้ๆที่พักมากไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีของกินให้เลือกเยอะมากพอเดินเข้าไปถึงผมก็ถามเขาก่อนเลยครับว่าเขารับการชำระเงินแบบไหนบ้างก็โชคดีอยู่ครับที่ร้านนี้เขารับการชำระเงินทั้งแบบเป็นการ์ดแล้วก็เป็นเงินสดนะครับพอผมสั่งอาหารเสร็จปุ๊บก็มานั่งรอแป๊บเดียวเท่านั้นอาหารก็มาแล้วครับผมสั่งเป็นแรปไก่ธรรมดาเลย ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่พอกินเข้าไปแล้วคือแบบ
อร่อยมาก
คือมันอร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมคือตั้งแต่ผมกินแรปมา ผมว่าแรปอันเนี้ยอร่อยที่สุดในชีวิตแล้วรสชาติมันเข้มข้นด้วยซอสครับผมผสมกับชีสบวกกับความสดชื่นของผักที่อยู่ข้างในตัวแรปนะครับแล้วก็ไก่กรอบๆคือมันกินพร้อมกันกินรวมกันแล้วมันแบบฟินมากๆเลยครับท่านผู้ชม
แล้วราคาคือแค่137รูปี
ถ้าใครที่มาบังกะลอประเทศอินเดียแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาลองกินอะไรแนะนำเลยครับให้ลองเดินมาร้านนี้กันก่อน บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและคลิปหน้าผมจะพาไปกินอะไรอีกกดติดตามไว้รอรับชมกันได้เลยครับ